สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ IngfahLadyCrypto นะคะ จะเอาเหรียญ SAND ข้อมูลฉบับย่อมานำเสนอ เทรนด์ Metaverse เนี่ยกำลังมาแรง จากรูปนะอยากให้ดูว่าจะมีโปรเจกต์ไหนที่เกี่ยวข้องและสังเกตดูนะคะ SAND อยู่บน chain ไหน แน่นอนว่าคือ Ethereum และอีกเหรียญที่ร้อนแรงไม่แพ้กันคือ Decentraland หรือ Mana นะคะ นี่ก็อยู่บน chain เดียวกันเหมือนกัน สองสาม วันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง Decentraland หรือว่า Sandbox เองก็ตามนะคะ วิ่งกันแบบดุเดือดมากนะคะ วิ่งกันประมาณ ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เหรียญที่กำลังเห่อกันอย่าง Sand Mana เนี่ย มันอยู่บล็อกเชนอะไร Ethereum นั่นไง ดังนั้นในอนาคตนะคะ เมื่อเหรียญพวกนี้เติบโตและมีการใช้งานจริงๆ พวกนี้จำเป็นต้องใช้ อี ที เอช และนั่นคือสาเหตุที่มองว่า อี ที เอช ราคาน่าจะปรับระดับได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ลองพิจารณาจากข้อมูลที่ให้ไว้เนาะ เหรียญ Sandbox หรือ Sand คืออะไรนะคะ Sandbox คือโลกเสมือนจริงที่ผู้เล่นสามารถสร้างเป็นเจ้าของและสร้างรายได้จากประสบการณ์การเล่นเกมบน Ethereum Blockchain โดยใช้โทเค็น Utility Sand ของแพลตฟอร์ม ผู้เล่นสามารถสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบ Non-Fungible Token หรือ เอ็น เอฟ ที อัปโหลดไปยังตลาดและรวมเข้ากับเกมด้วย Game Maker Sand เป็น Utility Token มาตรฐาน อี อาร์ ซี ทเวนตี้ ที่ใช้สำหรับทุกธุรกรรมในระบบนิเวศ เช่น การจ่ายค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม การ stake หรือการซื้อและขายไอเทมในเกมได้ที่ Marketplace เป็นต้น เป้าหมายหลักของ Sandbox คือการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนในการเล่นเกม แพลตฟอร์มนี้เน้นที่การอำนวยความสะดวกในรูปแบบ Play to Earn ที่สร้างสรรค์ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเป็นผู้สร้างและผู้เล่นเกมได้พร้อมกัน ดี เอ โอ ของ Sandbox มีการปกครองโดยผู้ถือเหรียญ Sand ที่สามารถเสนอนโยบายเพื่อปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ต่างๆได้ และผู้ถือเหรียญคนอื่นเข้ามาโหวตแสดงความคิดเห็นได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ปัจจุบันบนแพลตฟอร์มของ Sandbox ได้แก่ WorkEdit นะคะ ซอฟต์แวร์สำหรับสร้าง Voxel Assets ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็น Non-Fungible Token และนำเข้าไปยัง Marketplace ได้ Marketplace ตลาดกลางสำหรับการซื้อขายสินทรัพย์ในเกมที่สร้างใน WorkEdit Game Maker เป็นกล่องเครื่องมือเขียนสคริปต์ที่อนุญาตให้ทุกคนสร้างเกม สาม มิติได้ฟรี WorkEdit เป็นแพ็กเกจการสร้างแบบจำลอง สาม มิติ Voxel ที่อนุญาตให้ผู้สร้างเนี่ยสามารถสร้างวัตถุ สาม มิติแบบเคลื่อนไหวเช่นคน สัตว์ใบไม้ และเครื่องมือต่างๆ Voxel สามารถจัดการได้โดย WorkEdit เพื่อสร้าง Asset เป็นอย่างง่ายๆ Marketplace Marketplace ของ Sandbox เป็นตลาดให้ผู้ใช้สามารถอัปโหลดเผยแพร่และขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้ ทำมาจาก VoxEdit สินทรัพย์จะถูกอัปโหลดครั้งแรกในระบบเครือข่ายเป็นไฟล์ ไอ พี เอฟ เอส นะคะ และอยู่บน Ethereum Blockchain เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของสินทรัพย์สามารถขายได้โดยการทำข้อเสนอขายบน Marketplace นั่นเอง Game Maker Game Maker ของ Sandbox เนี่ยช่วยให้ผู้เล่นสร้างเกมสามมิติได้ฟรี ด้วยความช่วยเหลือของเครื่องมือ สคริปต์ภาพต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในการเขียนโปรแกรมเลยด้วยซ้ำ Sand ใช้ทำอะไรได้บ้าง Sand คือสกุลเงินที่ใช้บน Sandbox นะคะ ใช้งานได้หลากหลายดังนี้ หนึ่ง การเข้าถึงบริการต่างๆบน Sandbox ผู้เล่นสามารถนำ Sand เนี่ยไปซื้อโทเค็นอื่นๆ อย่างเช่น Asset หรือ Land สอง Governance Token ผู้ถือเหรียญ Sand สามารถร่วมเสนอนโยบายการดำเนินงานของแพลตฟอร์มได้ สาม Staking ผู้ถือเหรียญสามารถนำเหรียญ Sand เนี่ยไปวางเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันเพื่อรับผลตอบแทนได้ โดยการ Stake เนี่ยจะได้รับเกมที่ใช้ในการสร้าง Asset สี่ Free Capture Model ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญ Sand ที่ได้จากค่าธรรมเนียมจะถูกนำไปแจกจ่ายต่อ โดยครึ่งหนึ่งจะถูกนำไปวางบน Staking Pool เพื่อเป็นรางวัลแก่ผู้วางค้ำประกัน และอีกครึ่งหนึ่งจะถูกนำไปใช้ใน Foundation Foundation คือกองทุนสินทรัพย์ที่จะช่วยเหลือ ช่วยสนับสนุนผลงานของผู้สร้างต่างๆบนแพลตฟอร์ม เพื่อเป็นรางวัลและกระตุ้นให้เกิดการสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง มูลค่าตลาดของ Sand นะคะ อยู่ที่อันดับที่ หกสิบห้า ของมูลค่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดี๋ยวมาดูอุปทานกัน มีเหรียญ Sandbox นะคะ หมุนเวียนอยู่กี่เหรียญ มีอุปทานสูงสุดทั้งหมด สามพัน ล้าน Sand มีอุปทานหมุนเวียนทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบสอง ล้าน Sand ซึ่งคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดที่มี ณ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ จากกระแสของ Facebook นะคะ Mark Zuckerberg ที่ได้ประกาศการรีแบรนด์ Facebook เป็นชื่อใหม่ Meta นะคะ ก็ทำให้ Sand นะคะ ที่เป็นหนึ่งในเหรียญในกระแส Metaverse นั้น มีราคาพุ่งสูงสุดร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะคะ เปอร์เซ็นต์เติบโตนะคะ ประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลนะที่ว่าแนวหรือว่าเทรนด์ที่กำลังมาในกระแส Metaverse เนี่ย Sand ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่น่าจับตามองอีกด้วยนะคะ หาซื้อ Sand ได้จากที่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก CoinMarketCap สิบ อันดับนะคะ Exchange ที่คุณสามารถซื้อ Sand ได้ และหนึ่งในนั้นก็คือ Bitkub นะคะ กระดานของประเทศไทยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นข้อมูลให้เหล่านักลงทุนไว้พิจารณาตัดสินใจนะคะ ไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะ สุดท้ายนี้ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ได้แชร์ไปนั้นจะเป็นประโยชน์ให้มือใหม่และนักลงทุนได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ขอให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกคนร่ำรวย ได้กำไรจากตลาดและเทรดกันอย่างระมัดระวังนะคะ ไว้เจอกัน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายค่ะ